ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Bai Buriram Channel Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะเพื่อนนะคะนี่วันนี้พี่ใบจะพามาเลาะนะคะ จะพามาดูนะคะ ที่นี่สะพานแม่ข้ามแม่น้ำเมรีบาร่านะคะ ที่นี่สะพานข้ามแม่น้ำเมรีริเวอร์นะคะเพื่อนเนาะก็จะพามาดูพามาเลาะนะคะเพื่อนเนาะบรรยากาศฝนจะตกนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะเพื่อนเนาะ เห็นบ่เขียวขจีนะคะ เขียวขจีนะคะ จอดรถไว้ตรงโน้นนะคะน้องเพื่อนเนาะพามาดูพามาเลาะนะคะ ให้ดูอะไรนะคะ ดูอ่า นี่น้องเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะเพื่อนว่าอ่ามันมีมิเตอร์ระดับน้ำขึ้นสูงเมื่อก่อนนะที่ที่น้ำท่วมแม่น้ำอ่าที่น้ำท่วม ที่น้ำท่วมเมืองนี้เนาะเพื่อนนะนี่ระดับมิเตอร์น้ำนะคะเพื่อนเนาะน้ำขึ้นสูงสูงถึงโน่นเลยนะตอนตอนที่อ่าน้ำท่วมเมืองเมืองนี้นะคะ เมื่อสองอ่าสองพันสิบสามนอนเพื่อนเนาะคือน้ำแม่น้ำอ่ะมันขึ้นสูงนั่นเพื่อนเออเฉพาะน้ำฝนไม่เท่าไหร่ แต่พอเวลาอ่าน้ำทะเลมันหนุนนะคือน้ำมันท่วมหลายที่ใช่ไหมพอมันหนุนใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นอ่าน้ำท่วมมากมายในเมืองนี้นะคะเพื่อนเนาะเมื่อปีหนึ่งสามนะคะเนาะเออสองพันสิบสามนะคะ ไม่ใช่สองห้าหนึ่งสามนะคะ เมื่อปีสองพันสิบสามนะคะเพื่อนเป็นเป็นอะไรที่รุนแรงในเมืองนี้มากนะคะเพื่อนเนาะอืมก็นี่นะนี่นะคะ ระดับมิเตอร์นะคะ ระดับระดับนี่นะคะ ที่มันขึ้นสูงเขาทำสัญลักษณ์ไว้นะคะเพื่อนเนาะให้มาดูพามาดูพามาเบิงนะคะเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะอ่าที่สะพานเมรีริเวอร์ตรงนี้นะคะ เมืองอ่าแม่น้ำตรงนี้ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ มันมีจระเข้ด้วยนะคะเพื่อนเนาะเออนี่นะคะเพื่อนให้ดูสะพานตรงนี้นะคะ ที่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเมรีริเวอร์นั้นเพื่อนเนาะเออโน่นนะคะแม่น้ำนะคะน้องเพื่อนให้ดูให้ดูพามาเบิงพามาเลาะนะคะเพื่อนเห็นบ่บรรยากาศนี่ท้องฟ้าครึ้มแดดครึ้มฝนเนาะเพื่อนเออเห็นบ่บรรยากาศนะคะ สวยงามระดับหนึ่งเนาะ นอนเพื่อนพามาดูนะคะ สวยงามระดับหนึ่งประมาณหนึ่งนะคะ อ่าสะพานก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะว่ามันเป็นข้ามแม่น้ำเล็กเนาะมันไม่ใช่แม่น้ำใหญ่แล้วก็มันไม่ใช่สะพาน ในเมืองหลวงเนาะที่ว่าจะดีไซน์ กว้างใหญ่นะคะนี่แม่น้ำก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แม่น้ำ Mary River นะคะที่นี่นะคะนอนเพื่อนเนี่ยนะ เห็นอย่างนี้เชี่ยวอยู่เด้อนะคะ เขาก็มีป้ายห้ามว่ายน้ำในแม่น้ำนี้นะคะเพื่อนเนาะ ห้ามว่ายน้ำในแม่น้ำนี้นะคะ น้ำมันเชี่ยวอยู่นะเพื่อน ช่วงนี้ฝนตกเนาะน้ำมันขึ้นนะคะ และก็อีกอย่างนะคะ มันมีจระเข้ด้วยนะคะเพื่อนเนาะเออ เห็นบ่เพื่อนเห็นบ่ ให้ดูให้ดูนะคะพี่ใบขาเลาะก็พามาเลาะแล้วนะคะ เพื่อนให้มาดูนะคะ นี่เห็นบ่แม่น้ำ ข้ามแม่น้ำนี่นะคะ มายืนตรงกลางแม่กลางสะพานแล้วนะคะ เพื่อนเออ ลมแรงนะคะบรรยากาศสุดยอดนะ ลมแรง ลมก็แรงนะคะ ให้ดูนะ ให้ดูข้างหลังเบื้องหลังนะคะเพื่อนสวยงามบ่สวยงามบ่ เนี่ยตรงสะพานที่เห็นน่ะ เราก็สามารถมานั่งตกปลาได้เพื่อนน่ะ สะพานนั้นน่ะ นั่งตกปลาแล้วจะมีตรงช่องทางที่เขาเอาเรือลง ตรงแม่น้ำนั้นเป็นท่าเรือที่เราเอาเรือลงไปหาปลานอนเพื่อนเนาะ แล้วถ้าใครไม่ได้เอาเรือไปก็สามารถนั่งตรงนั้นได้เพื่อนเออ ตรงนั้นอ่ะ ตรงสะพานตรงนั้นอ่ะนะเพื่อตกปลาได้เพื่อน เนาะ นี่ก็พามาให้ดูว่าตอนวันนี้น้ำเชี่ยวนะคะเพื่อนเนาะ เอ่อมีบางครั้งที่มาแล้วก็น้ำมันลงนะคะ แต่ว่าวันนี้น้ำเชี่ยวมากเพื่อน ลมก็แรงแรงพี่น้องเอ้ยฝนตกไหม <laughs> Look at how crazy I am. ลมแรงมากพี่น้อง ยืนต้านลมเอ่อยืนต้านลมนะคะ ลมแรงมากเลย ก็สวยงามให้ดูบรรยากาศสวยงามนะคะ ขอบคุณนะ เห็นปะแม่น้ำกว้างดีเนาะเพื่อน เออ พอมายืนตรงกลางอย่างงี้ถึงรู้ว่าแม่น้ำมันกว้างนะคะ ตอนแรกพอมาเริ่มต้นถ่ายตอนแรกว่าไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่มันก็กว้างอยู่นะเพื่อนนะเออ ปลาก็เยอะนั่นเพื่อน ปลาเนี่ย ปลาเยอะมากนะคะ ในแม่น้ำนี้นะคะ มีปูมีปลา มีอะไรหลายอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะจับปูนั่นเพื่อน เขาห้ามจับปูตัวเมียนะเพื่อน ถ้าเราตกตกได้ปูนั่นเพื่อนปูปูตัวเมียเราต้องปล่อยนั่นเพื่อน แต่ถ้าเราจะเอาไปกินได้ก็กินได้นะ เพื่อนแต่ว่าเราอยากให้เขาเห็นนะถ้าเขาจับได้โดนปรับเยอะนะคะเสียเสียค่าปรับหลายหลายเหรียญนะหลายร้อยเหรียญนะเพื่อนเนาะเออมันก็ไม่ดีนะคะ จับได้แต่ ตัวผู้นะคะแล้วการจับปลาที่นี่นะคะเราต้องจับให้ได้ระดับไซส์ของมันนะคะเพื่อน เขาก็จะมีอ่า เขาจะมีป้ายบอกไว้เลยว่าปลาระดับไหนที่เราสามารถเอากลับบ้านได้นะคะไม่ใช่ว่าเราตกได้ปลาเล็กปลาน้อยเราก็จะเอากลับบ้านมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ที่นี่นะคะไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ออสเตรเลียนะคะมีกฎ ค่อนข้างหลายอย่างนะคะปลาการจับปลาจับอะไรก็ต้องได้อ่าขนาดไซส์ของมันนะเพื่อนเออไม่ใช่ว่าเออฉันจะดักปลาสร้อยปลาซิวมันก็จะเอาแล้วนะคะ เออเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อน นี่เนาะวันนี้ก็ได้มาแชร์ความรู้สึกดีๆนะคะกับบรรยากาศดีๆนะคะที่นี่นะคะเนาะ ตรงสะพานตรงนี้เขามีที่กั้นสูงเห็นป่ะเพื่อน เขาทำสูงเพราะว่าเขาป้องกันอุบัติเหตุนะเพื่อนเพราะว่า บางครั้งอ่ะมันมีคนแบบว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฆ่าตัวตายกระโดดน้ำตายก็มีเนาะเพื่อนถ้ามันไอ้นี่มันไม่สูงไม่พอเนาะเพื่อนเนาะมันก็คือ เป็นอะไรที่ว่าป้องกันอุบัติเหตุได้เนาะเพราะว่าเห็นว่าตามเมืองไทยก็เคยมีข่าวว่า คนกระโดดสะพานตายนะเออ เนี่ยเขาทำสูงนะเนี่ยเพราะว่ามันเคยมีอุบัติเหตุเนาะเพื่อนไม่ใช่เฉพาะ ที่นี่เนาะมันมีที่บ้านเราก็มีเนาะเพื่อน เวลาเครียดขึ้นมาก็กระโดดแม่น้ำนะคะกระโดดน้ำตายนะคะเนาะเออก็เป็นอะไรที่ป้องกัน safety นะคะเพื่อนดูแล้ว safety ดีนะคะเพื่อนเนาะ ก็อ่านอกจากจะมาเล่า อ่าเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆฟังนะคะเราก็ยังได้บรรยากาศดีๆนะคะโอ้ย ผมค่อยแหมเพื่อนจะไปตัดผมไม่อยู่นะคะเนาะผมมันยาวมาเข้าตาแม่ ดีบ่พี่น้องบรรยากาศดีบ่นะคะ งามเนาะอากาศดีด้วยนะคะ อากาศเริ่มมีความรู้สึกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องนะคะ วันนี้บ้านพี่ใบไม่ได้เปิดพัดลมเลยเด้ เออนั่งอยู่ในบ้านไม่ได้เปิดพัดลมเลยความรู้สึกเหมือนหน้าหนาวเข้าแล้วปกตินั่งในบ้านเนี่ย ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ต้องมีพัดลมละวันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมเลยอากาศดีมากเลยเพื่อน ดีใจมากมายเลยนะคะที่เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเนาะยังไม่ยังไม่เข้าหน้าหนาวนะคะตอนนี้เป็น autumn นะคะ autumn นะคะ season นะคะ autumn season นะคะฤดู อ่าฤดูใบไม้ ผลินะคะ ยังยังไม่ได้เข้า winter นะคะยังไม่เข้าหน้าหนาวนะหน้าหนาวรู้สึกจะเริ่ม ประมาณพฤษภาเนาะเพื่อนเนาะหน้าหนาวนะคะเนาะประมาณ เดือนพฤษภาแต่ว่า มันก็เริ่มหนาวตั้งแต่เดือนหน้านี้แล้วนะคะ เมษาเดือนนี้ปลายปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะเพื่อนเนาะก็ดีใจกับชาวออสเตรเลียสักทีนะคะ ผ่านร้อนผ่านอ่าผ่าน แล้งผ่านร้อนนะคะ แล้วก็จะมาเจอความหนาวนิดนึงนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนที่นี่นะคะ เพราะว่ามันทรมานหลายนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณหลายหลายนะคะ กับกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับพี่ปายดีๆ ตลอดมานะคะเนาะ ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะ ก็จะพาไปถ่ายทำสถานที่ดีๆ และก็บรรยากาศดีๆ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆที่นี่ออสเตรเลียนะคะอ่าที่นี่นะคะ Maryborough นะคะ Here I am today at the uh, Maryborough Bridge today in Maryborough right now นะคะ Thank you everyone for your watching and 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 I would like to say bye bye and see you again next time soon. Bye bye.